มีเด็กสองคนนะเป็นเพื่อนกัน คนหนึ่งเป็นผู้ชายนะ อีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิง เด็กชายเนี่ย มีลูกแก้วนี่ อยู่หลายลูกเลย สวยๆทั้งนั้น ส่วนเด็กหญิงนี่ก็มีลูกกวาด น่ากินอร่อย เด็กชายเนี่ย เห็นเพื่อนมีลูกกวาด อยากได้ ก็เลยบอกเพื่อนว่า เรามาแลกกันไหม เธอให้ลูกกวาดฉันหมดเลยนะ ฉันก็จะยก ลูกแก้วเนี่ยให้เธอหมดเหมือนกัน เด็กก็ตกลงนะทั้งสองคนก็ตกลง เด็กหญิงเนี่ย ให้ลูกกวาดหมดเลย ตามที่ตกลงเอาไว้ แต่เด็กชายเนี่ย ให้ไม่หมดนะ เก็บลูกแก้วที่ สวยที่สุด แล้วก็ใหญ่ที่สุดนี่เอาไว้ ที่เหลือนี่ ให้เพื่อนหมด ตัวเด็กหญิงเนี่ย คืนนั้นเนี่ย หลับสบาย แต่เด็กชายเนี่ยนอนไม่หลับ นะ ที่นอนไม่หลับเพราะหนึ่งเนี่ย กลัวว่าเพื่อนจะรู้ความจริงว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้ทำตามที่ตกลง ตัวเองนี่ขยักเอาไว้ ลูกแก้วจำนวนหนึ่ง และขณะเดียวกันนะ เด็กชายนี่ก็ ที่นอนไม่หลับอีกประการหนึ่งเพราะสงสัยระแวงว่า เพื่อนเนี่ยนะ จะให้ลูกกวาดตัวเองนี่หมดจริงหรือเปล่า หรือว่าขยักเอาไว้ นะซ่อนเอาไว้ จำนวนหนึ่งเหมือนกับที่ตัวเองทำ ก็เลยนอนไม่หลับเลย เด็กหญิงเนี่ยนอนหลับสบาย เพราะว่าได้ ทำตามที่ตกลงให้หมดเลย ลูกกวาด แต่เด็กชายนี่นอนไม่หลับ ทั้งที่ก็ได้ ลูกกวาด ครบ แล้วก็แถมยัง เก็บลูกแก้วจำนวนหนึ่งเอาไว้ อันนี้มัน เชื่อเลยนะ จิตที่คิดจะเอาเนี่ย มันทำให้เกิดทุกข์นะ แม้ว่าจะได้ ลูกกวาด มาครบนะ แต่ก็ไม่มีความสุข เพราะอยากจะได้อีก ได้แล้วก็ไม่พอใจ และมีหนำซ้ำนะ ไอ้จิตที่คิดจะเอาเนี่ยมันก็เลย ล่อหลอกให้เด็กชายเนี่ย โกหก นะ ไม่ทำตามที่ตกลง จะเรียกว่าโกงก็ได้นะ ซึ่งก็ทำให้เกิดผลเสียตามมา ผลเสียที่ว่านี่คือความทุกข์ นะ ความร้อนใจ ร้อนใจเพราะอะไรร้อนใจเพราะกลัวว่าความจริงจะเปิดเผยว่าเพื่อนจะรู้ ว่าตัวเองเนี่ย โกง อันเนี้ยนะ มันก็ทำให้ เป็นเครื่องชี้เลยนะว่า คนเราเนี่ยนะ หากว่า ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ย คือ โกหกแล้วก็โกงเนี่ย มันก็ทำให้ เกิดความทุกข์เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจตามมา แม้จะได้เยอะ นะ แต่ว่าข้างในเนี่ยร้อน ข้างในนี่พร่องนะคือความสุขพร่อง มันไม่ใช่แค่ กลัวว่าความจริงจะเปิดเผยนะหรือความจริงจะ เพื่อนจะล่วงรู้ ว่าตัวเองโกหก หรือโกงเนี่ย แต่มีทำให้เกิดจิตที่คิดระแวงด้วย ระแวงว่าเพื่อนก็จะโกงเหมือนตัว นะ ไอ้จิตที่คิดระแวงนี่นะ มันก็ ทำให้ไม่มีความสุขเหมือนกัน นะ จิตที่คิดจะเอา นะ ทำให้ไม่มีความสุข แม้จะได้มาอย่างที่ต้องการ ได้แล้วก็ยังอยากได้อีก เพราะมันคิดระแวงนะว่า เพื่อนเนี่ยมีมากกว่านั้น แต่ไม่ให้ กักเอาไว้นะ ที่คิดแบบนั้นเพราะอะไรเพราะว่า ตัวเองทำ ก็เลยคิดว่าคนอื่นเขาจะทำอย่างนั้นบ้าง พอคิดว่าเพื่อนจะทำอย่างนั้นบ้างเนี่ย อันนี้เราคิดลบ คิดร้ายคิดระแวง มันก็เลยทุกข์เลย และที่ตัวเองทำอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะว่าจิตคิดจะเอา อยากได้มาก นะ แล้วก็เสียดายที่มีอยู่ของที่มีอยู่ ทั้งที่ โกงสำเร็จนะ หลอกได้สำเร็จ นะแต่ว่าทุกข์นะ มันคุ้มกันหรือเปล่านะ เด็กหญิงเนี่ยนะให้หมดเลยแต่ว่าหลับสบาย เด็กชาย นะให้ไม่หมดกักเอาไว้ แล้วก็ทำได้สำเร็จด้วย แต่ไม่มีความสุข นะ ทั้งกลัวว่าเพื่อนจะรู้ความจริง ทั้ง คิดระแวงว่าเนี่ยเพื่อนจะทำเหมือนตัว คนเราถ้าทำความดีนะ รับปากแล้วก็ทำอย่างที่พูดเนี่ย มันจะไม่มีเรื่องที่จะทำให้ อยู่ร้อนนอนทุกข์นะ <laughs> อย่างเด็กหญิงเนี่ยหลับสบาย เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยถ้าหากว่า อยากจะมีความสุขนะ ไม่อยากจะ อยู่ร้อนนอนทุกข์เนี่ย ในการทำความดี หรืออย่างน้อยเนี่ยไม่ทำชั่วเนี่ย ไม่ผิดศีลเนี่ย เช่น ไม่โกหก ไม่โกงไม่กักเอาไว้เนี่ย อันนี้มันจะเป็น สิ่งที่จะช่วยทำให้ ความทุกข์ ไม่มารบกวนจิตใจ ความดีเนี่ยนะมันเปรียบเหมือนกับกำแพงนะ หรือปราการที่สามารถจะ ป้องกันไม่ให้ความทุกข์ มา คุกคาม รบกวนจิตใจได้ ในทางตรงข้ามเนี่ย การผิดศีลการโกง นะการโกหก แม้ว่าจะทำให้ ตัวเองเนี่ย ได้สิ่งที่ต้องการ ได้เยอะขึ้นเสียน้อยลง แต่ว่า ไม่มีความสุขใจ ถามว่ามันคุ้มกันไหมนะ คนเราไม่ค่อยคิดนะ ไม่ค่อยคิดว่ามันคุ้มกันหรือเปล่าระหว่าง การโกงการทุจริตและ ทำสำเร็จด้วย นะ ได้มาอย่างที่ต้องการ แต่ ไม่มีความสุขใจ เพราะกลัวว่า คนอื่นจะรู้ความจริง กลัวว่าชื่อเสียงจะเสียหาย กลัวว่าจะถูกตำรวจจับนะ เสร็จแล้วก็ระแวงว่าคนอื่นก็จะรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ตัวเองระแวงว่าเขาจะรู้ความจริง บางทีก็หาทางกลั่นแกล้งนะ หาทางกลั่นแกล้ง เช่นถ้าเกิดตัวเองเนี่ยนะเป็น ผู้มีอำนาจนะ หรือเป็นผอ. หรือเป็น ผู้บังคับบัญชา ระแวงว่าจะมีคนรู้ความจริงว่าเราโกง ก็ต้องหาทางนะ เด้งหาทางกำจัดให้ออกไป นะจาก แวดวงของตัว หรือบางทีหนักกว่านั้นนะ กำจัดเลยนะให้ตายไปเลย นะเรียกว่าปิดปากนะ เรียกว่า จากความผิดเล็กน้อย หรือความผิดที่ ไม่อุกฉกรรจ์ กลายเป็นความผิดที่รุนแรงมากขึ้น นะ ไอ้ลักขโมยนี่มันก็ ถือว่าแม้จะเป็นความผิดแต่มันก็เบากว่าการไป ทำร้ายเขาถึงตายเพียงเพื่อปิดปากนะ และบางที คนที่ถูกทำร้ายนี่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นด้วยซ้ำ แต่ว่าคนที่ทำผิดเนี่ยเขาระแวง ระแวงก็เลยจัดการ กลายเป็นว่าทำบาปทำผิดหนักข้อขึ้น และนี่ไม่นับนะ ความทุกข์ที่เกิดขึ้น จากการที่ ลักขโมย บางทีมีปัญหานะ ทำสำเร็จแล้ว ไม่รู้จะเอา เงินที่โกงมาได้เนี่ยไปซุกซ่อนไว้ที่ไหน มีนะ จะเอาเข้าธนาคาร ก็กลัว ว่า คนอื่นจะรู้ นะ ธุรกรรม เดี๋ยวนี้เข้าธนาคารเอาเข้าธนาคารเยอะๆเนี่ย มันกลายเป็นหลักฐานได้ หรือเดี๋ยวนี้กฎหมายฟอกเงินเขาก็มีความระมัดระวังมากนะ ใครที่ เอาเงินจำนวนมากๆเนี่ยหลายสิบล้านนี่ฝากเข้าธนาคารเนี่ย นอกจากเป็นหลักฐานแล้วเนี่ยมันก็ยังมีพิรุธด้วย กลัวคนก็จะจับได้ก็เลยเก็บไว้ที่บ้าน เก็บไว้ที่บ้านนี่ก็ กลุ้มอกกลุ้มใจนะว่า แล้วจะป้องกันไม่ให้คนเขารู้ได้ยังไง และบางทีนะคนก็รู้จนได้นะ <laughs> อย่างเมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ย มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นี่เก็บเงินเอาไว้เป็นเงินสดนี่หลายสิบล้านเลย ไว้ที่บ้าน เพราะว่า เอาเข้าธนาคารไม่ได้นะ จะใช้ก็ใช้ไม่หมด แล้วจะใช้ซื้อเงินสดเนี่ยก็กระไรอยู่นะซื้อรถ นะ5 ล้าน10 ล้านด้วยเงินสดนี่ มันซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะผิดสังเกต ก็เลยไม่รู้จะใช้เงินนั้นยังไง ต้องซุกเอาไว้เพราะว่ามีโจรมีขโมยเข้าบ้าน ไอ้ขโมยมันไม่รู้หรอก แต่มันไปเจอเงินมันขนเงินนะ ไป เป็น10 ล้านเลย ปรากฏว่า โจรถูกจับได้ ความก็เลยแตกนะว่าตำรวจสงสัยเอาเงินเยอะๆนี้มาจากไหน ก็กลายเป็นว่า ความจริงเนี่ยที่ตัวเองปิดบังเนี่ยสุดท้ายมันก็เปิดเผย นะติดคุกติดตารางไปหรือว่าชื่อเสียงเสียหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าว่าเราอยากจะมีความสุขเนี่ยอย่าไปคิดหวังว่าจะได้เยอะๆเพราะถ้าคิดได้เยอะๆหรือมีจิตคิดจะเอาเนี่ย มันง่ายที่จะทำให้เราทำชั่วทำผิดศีล จะดีกว่าถ้าหากว่าเราตั้งใจนะ ที่จะ ทำความดีหลีกหนีความชั่ว นะ ไม่โกงหรือแม้แต่กระทั่ง โกหกนะ ทำตาม ที่ตกลงไว้ ไม่มีโกหกไม่มี นอกไม่มีในนะ อย่างเด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะ หลับสบายนะ เด็กชายนี่ ได้มาแล้วไม่มีความสุข นะเพราะอยากจะได้อีกเพราะระแวงว่าเพื่อนนี่คงจะมีมากกว่านี้ แค่นี้ก็ ไม่มีความสุขแล้ว และแถมยัง เป็นทุกข์เพราะว่า กักเอาไว้ นะ ไม่ได้ทำตามสัญญานี่ก็เป็นทุกข์อีกชั้นหนึ่ง นะถ้าเรามีจิตนะที่คิดจะให้นะ ว่ามันช่วยทำให้มีความสุขได้ง่าย และมันช่วยทำให้ การที่จะเผลอทำชั่ว ด้วยความโลภมันมีโอกาสน้อยลง เราก็เตรียมรับพร จิตังปฏิตังตุมหังก็เหตุผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปูเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุ ความอันตรายทั้งปวงจงบำราบไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ dharmma วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ต่อสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจวาวาตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ โดยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัตตาโสถีภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด